โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกม Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับ Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจ Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะผมวันนี้ผมจะมาพูดใน 3 ส่วนด้วยกันนะครับจะมาพูดของในส่วนอีเวนต์นะครับอีเวนต์ใหม่แล้วก็เป็นตู้กาชาใหม่นะครับแล้วก็เป็นตู้ที่จะเข้ามาอีกนะครับก็เป็นตู้ธาตุนะทุกคนไม่รู้ทุกคนรู้หรือยังนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ในจุดแรกนะครับอีเวนต์ครับอีเวนต์ตรงนี้นะครับมาเมื่อไหร่มาวันนี้ครับทุกคนมาวันนี้ตอนบ่ายโมงของประเทศเรานะครับของประเทศไทยนะครับทุกคนบ่ายโมงของประเทศไทยนะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้ทุกคนน่าจะดูไปแล้วนะว่าเป็นอีเวนต์ของโชโตะกับตัวนี้ครับที่มันมีปัญหากันนะฮะตอนแรกๆนะครับไอตัวแต่ละธาตุลมอะนะครับผมแต่เป็น SR นะส่วนโทโดโรกิผมไม่แน่ใจนะถ้าเป็นโทโดโรกิแดงตามที่เขาบอกก็โหดนะครับผมว่าน่าจะโหดแหละมันเป็นตัวใหม่ไงนะครับเป็นตัวใหม่ที่เป็นตัวใหม่เลยอะใหม่ของทางเกมเลยครับไม่มีลงเซิร์ฟ JP มาก่อนด้วยนะครับเป็นตัวละครใหม่เพราะฉะนั้นข้อมูล skill หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังหาดูไม่ได้นะครับแต่ว่าผมมีวิดีโอหนึ่งให้ดูนะครับสำหรับโทโดโรกิแดงถ้าเป็นโทโดโรกิแดงนะครับนี่เลยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเท่ประมาณนี้นะครับขอบคุณเจ้าของวิดีโอด้วยนะครับเจ้าของคลิปนะครับเจ้าของคลิปนะนี่เลยนะประมาณนี้เท่กันนะผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันเป็น UR หรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะใช่นะเพราะบางคนก็ไม่รู้กันเลยว่าสรุปมันคือโทโดโรกิแดงใช่ไหมเนี่ยสรุปนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะมันไม่ได้บอกนี่มันบอกหรือเปล่าอ่ะมันไม่ได้บอกเลยนะ <laughs> มันไม่ได้บอกไงทุกคนประเด็นเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ SR เนาะคาดว่าน่าจะเป็นโทโดโรกิแดงแหละนะครับทุกคนอ่ะผมตีไว้เป็นโทโดโรกิแดงก่อนแล้วกันนะถ้าเป็นโทโดโรกิแดงสมควรจะเปิดไหมถ้าเป็นโทโดโรกิแดงก็ผมมองว่าถ้าอยากเล่นอีเวนต์นะครับก็เปิดได้แต่ถ้าใครไม่มีทรัพยากรหลงเหลือแล้วผมแนะนำว่าให้เก็บต่อดีกว่าเพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดตู้นี้ไปอ่ะตู้พวก limited ไปนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เก็บยาวๆไปก่อนนะสำหรับตู้นี้ถ้าไม่จำเป็นมากนะครับแต่สำหรับใครที่เล่นมานานแล้วเปิดได้อยู่แล้วนะครับอันนี้แบบผู้เล่นสายเติมอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอ่ะก็แนะนำอยู่ครับทุกคนโอเคครับเพื่อนๆสำหรับตู้กาชาใหม่อีกตู้หนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้หรือรู้ไปแล้วนะก็คือกาชาตู้ธาตุ ธาตุสีฟ้าครับเพื่อนๆมันจะมาแบบ เหมือนตู้แดงทุกคนอันนี้มันออกไปแล้วไงตู้แดงอ่ะที่เคยมารอบแรกจำได้ไหมทุกคน ตู้นั้นก็จะมีแต่ตัวละครตามธาตุอ่ะนะ แบบสีแดงก็จะมีแค่สีแดงนะครับสำหรับ UR นะทุกคนคราวนี้จะเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นใครจะเปิดตู้สีฟ้าตามหาตัวอะไรก็เปิดได้นะแต่ว่าตัวสีฟ้าเหรอจะหาตัวอะไรกบฟ้าเหรอ กบฟ้า โอ้โหแทบไม่มีแล้วนะตัวฟ้า เดกุฟ้า เดกุฟ้าทุกคนก็ถ้าใครอยากเปิดเดกุฟ้าก็เดี๋ยวมันจะมานะแต่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่นะครับทางนี้นั้นต้องรอดูนะ อ่ะสรุปง่ายๆคืออีเวนต์และกาชาใหม่น่าจะมาบ่ายโมงตรงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทุกคนสำหรับใครอยากเปิดก็เปิดได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าให้เก็บดีกว่านะเพราะไม่รู้อนาคตจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับใครที่เปิดแบบไอ้ตู้ limited ไปแล้วอะนะครับตู้ The Movie นะก็ควรเก็บนะผมว่า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแบกผมแบกเงินมาสองแขผมอะ ดาว